ครับสวัสดีพอ่อแม่ี่น้องปอกไปยินดีต้อนรับเข้าสู่งบต่บตอมทะเลบ่ต่อมแค่พีผนองมาเบิองเบายะตาบอดพี่น้องเอ้ยแนวนี้ก็มีเนาะดึงได้เอ้ยห่างเพียมาเฮียเฮียเฮียห,ห่างเอ้ยยังไม่ยังไม่เฮีย บูมป้ายจากนั้นก็มีการเยียบเกิดขึ้นหลุดแล้วนับแต้ตาโบดมากเงาก็เดี๋ยวย่ายัยวปูอนะโว้ฮึเอ๊ะเข่งกุย่วโบย่า